สวัสดีค่ะพบกับ SeaSun Cooking Channel นะคะ วันนี้จะมาชวนทุกคนทำบวชข้าวโพดสาคูค่ะ วิธีทำง่ายมาก เดี๋ยวทุกคนตามไปรับชมกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกข้าวโพดดิบปอกเปลือกแล้วล้างให้สะอาดนะคะ จากนั้นนำมาฝานบางๆค่ะ แล้วก็พยายามอย่าหั่นให้ลึกจนถึงแกนแข็งๆข้างในฝักนะคะ ไม่เช่นนั้นเวลาทานจะรู้สึกว่าเนื้อข้าวโพดเขาแข็งไม่อร่อยค่ะ ส่วนที่เป็นเนื้อหรือเมล็ดข้าวโพดที่ยังหลงเหลืออยู่ตรงแกนข้างในนะคะ ถ้าเราเสียดายก็ใช้ช้อนขูดออกแบบนี้ก็ได้ค่ะ จะได้เนื้อข้าวโพดเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยนะคะ ต่อไปสาคูก่อนนำไปต้มให้นำมาล้างผ่านน้ำให้สะอาดนะคะ เพื่อเอาเศษฝุ่นเศษสิ่งสกปรกออกไปให้หมดค่ะ จากนั้นก็พักสะเด็ดน้ำไว้นะคะ มาดูวัตถุดิบส่วนผสมที่เราต้องใช้วันนี้นะคะ สิ่งแรกเลยก็เป็นเนื้อข้าวโพดค่ะ หางกะทิ หัวกะทิ เกลือป่น น้ำตาลทราย แล้วก็เม็ดสาคูค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมต่างๆ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้ในช่องคำอธิบายใต้คลิปค่ะ เรามาเริ่มต้มสาคูกันก่อนเลยนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดลงไปประมาณ 500 มิลค่ะ เปิดเป็นไฟกลางแล้วคนไปเรื่อยๆจนกว่าสาคูจะสุกค่ะ คนมาจนกระทั่งสาคูสุกเป็นเม็ดใสๆประมาณนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ จากนั้นก็พักทิ้งไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราไปต้มน้ำกะทิกันนะคะ ตั้งกระทะใส่หางกะทิลงไปก่อนเลยค่ะ เปิดแก๊สใช้เป็นไฟกลางนะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลทรายละลายค่ะ พอหางกะทิเริ่มเดือดขึ้นมานิดๆแล้วก็น้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ ให้ใส่เนื้อข้าวโพดลงไปต่อเลยค่ะ ตามด้วยเกลือป่นเพื่อตัดหวานแล้วก็ทำให้รสชาติอร่อยขึ้นค่ะ จากนั้นก็คนเป็นระยะระยะจนกว่าข้าวโพดจะสุกนะคะ พอหางกะทิเริ่มงวดลงนะคะ แล้วก็ข้าวโพดเริ่มสุก ให้ใส่สาคูต้มสุกลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เม็ดสาคูแตกกระจายไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ อันดับสุดท้ายเติมหัวกะทิลงไปนะคะ แล้วรอให้เดือดอีกครั้ง จากนั้นก็ปิดแก๊สจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ บวชข้าวโพดสาคูของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ดูเข้มข้นน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ความหวานกำลังพอดี รสชาติลงตัวหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ